โอ้แอดแอด พอดีถามหน่อย จริงไหมแอดที่เขาบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงตรุษจีนเนี่ยราคาทองคำอ่ะมันจะขึ้น
โอ้ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดพาไปดูที่เยาวราชดีกว่าว่าราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นจริงหรือเปล่า ตามมา
จริงเหรอแอดเยาวราชเลยเหรอ
อืม
โอเคโอเคได้แอด
ไป เอาละครับ เรามาอยู่กันที่เยาวราชนะครับซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวดไช้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าในช่วงตรุษจีนนะครับ ราคาทองคำจะทะยานขึ้นนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับ และแน่นอนว่าราคาขายในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ และราคารับซื้อนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับว่าในหลังช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นหรือไม่ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ สรุปวันนี้นะวันที่สิบต้องเรียกว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ขายนะ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ลดลง ห้าสิบ อ่ะ ขึ้นมา